สวัสดีค่ะ วันนี้มีใครว่างๆบ้างนะ มีใครว่างๆจะมาชมผลงานการต่อผมของเราบ้าง วันนี้เรามีงานต่อผมสวยๆมาอวดนะคะ ให้เพื่อนๆดูใน ใครที่ชอบการต่อผมอยู่แล้ว เคยต่อกิ๊บเคยต่อกาว เคยต่อแบบไหนมาบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆได้ชมการต่อนาโนริงนะคะ นาโนริงที่ร้านเรานะคะ จะเป็นปมเล็กๆนะคะ นาโนริงต่างกับกิ๊บยังไง ต่างกับมัดเอ็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพราะว่าที่ร้านเรานะคะ มีต่อผม3แบบ มีต่อผม3แบบ จะมีทั้งกิ๊บ แบบกิ๊บแบบนี้นะคะ กิ๊บก็มี2แบบอีก กิ๊บก็มีแบบ กิ๊บนาโนที่เป็นซิลิโคน ที่เป็นซิลิโคนอยู่ที่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ที่ช่วยถนอมเส้นผมแต่มันจะปมใหญ่นะคะ แล้วก็สำหรับ กิ๊บตัวเล็กแบบนี้ก็ได้สำหรับลูกค้าที่ชอบกิ๊บนะคะ แต่สำหรับของลูกค้าท่านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกัน จ้า สวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์ปกติแล้วต่อผมบ่อยไหม
ไม่บ่อยเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็เคยต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
เคยต่อแบบไหนแบบกิ๊บหรือแบ
แบบกาวแบบกิฟด้วยค่ะ
บกาว แบบกาวที่แบบปั้นๆแต่ก่อนนู้นน่ะปั้นปมกาวเหนียวเหนียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่พอตอนเอาออกนะคะ แบบโอ๊ยลำบากมาก แล้วก็ต่อแบบกิ๊บเนาะ ทีนี้เราจะมาดูวันนี้เราต่อผมน้องเมย์แบบ นาโนริงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมกันอาถือจ้า ปมนาโนริงนะคะ พูดถึงนาโนริงมันก็มีหลายขนาดนะคะสำหรับช่างบางร้านจะใช้3มิล 3.5 มิล แล้วก็4มิล แต่ของเรานะคะที่ร้านเราจะเป็น ปมนาโนเล็กที่ เล็กขนาด 3.5 นะคะ ขนาดนี้ เล็กๆแบบนี้แบบเบาสบายหัวเลย แบบนี้นะคะ ช่อปมช่อจะประมาณ เล็กนิดเดียวแบบนี้ จะเหมาะสำหรับคนผมบาง ผมเส้นเล็กนะคะ มันจะเหมือนกับว่า ปมมันจะไม่ใหญ่มากแล้วก็จะไม่เห็นปมเวลาลูกค้ามัดรวบผมค่ะ วันนี้น้องเมย์ต่อผม25นิ้วนะคะ ลองยืนดูจ้ะน้อง ผม25นิ้วค่ะจะอยู่ประมาณนี้น้องอั๋นอย่าเพิ่งไปนะลูก25นิ้วจะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับบางคน นี่สำหรับบางคนนะคะถ้าผมยาวขนาดนี้ จะต้องต่อ30นิ้วนะบังเอิญน้องเมย์ตัวเล็กนะคะพอตัวเล็กพอช่วงตัวเล็กก็เลยนางต่อ25นิ้วแต่ว่านางได้ถึงเอวเลยปกติ25นิ้วจะอยู่ประมาณแค่กลางหลังนะคะอันนี้ผมจริงจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ต่อเข้าไป25นิ้ว จ้านั่งลงจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะ ม้วนลอนให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมที่เราต่อไปเป็นผมแท้นะคะผมเกรดตัดสด ยืดได้ แต่ส่วนมากแล้วร้านอ่ะจะยืดแล้วผมที่เราต่อไปให้ลูกค้าเนี่ยยืดแล้วตรงแล้วแล้วก็จะดูแล ตัวเองได้ง่ายๆเวลาไปสระเองมันก็จะตรงได้เลยเป่าเป่าแล้วก็อาจจะหนีบซ้ำนิดนึงถ้าเกิดมันมีความฟูนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะม้วนลอนให้เพื่อนๆได้ดูว่า ผม ตรงได้ม้วนลอนได้เราจัดเซตจัดทรงมัดถักเปียอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ มาถือจ้า ยืนตรงนี้แหละ เวลาเราม้วนลอนเราก็ม้วนแบบธรรมดาเลยแล้วแต่นะคะบางร้านก็จะใช้ เบบี้ลีตัวม้วนของเราจะใช้ที่หนีบม้วน อันนี้นะคะถ้าเป็นไหมผสมเป็นผมเกรดที่มีไหมผสมเราจะทำแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ของเราเป็นผมแท้นะคะเกรดตัดสด จะได้ลอนสวยๆเด้งๆแบบนี้เลย สำหรับวันไหนที่เราจะไปงานไปมีวันพิเศษจะไปถ่ายรูปไปเช็คอินที่ไหนถ่ายรูปสวยๆนะคะ เราสามารถจัดแต่งทรงผมได้สบายเลย ผมต่อกับผมจริงนะคะมันจะเชื่อมกันไปเลย ขยับไปอีกนิดนึงขยับไป ถ้าเราอยากแบบได้แบบเด้งๆเลยก็แบ่งผมเป็น2ชั้นมันก็จะเด้งสวยนะคะแต่สำหรับเราดูแล้วสำหรับเคสน้องเมย์นี้เราเอาแค่ลอนปลายๆ ผมเรามีหลายไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับบางคนชอบ20นิ้ว20นิ้วจะยาวปะบ่า25นิ้วจะยาวกลางหลังแล้วก็30นิ้วจะยาวถึงเอว เนี่ยค่ะเราม้วนได้ตามปกติแบบผมจริงเลยค่ะ ว้าวเราก็จะได้ผมลอนแอบเซ็กซี่แบบนี้นะคะ ลองดูซิ เราลองม้วนผมจริงให้มันสูงขึ้นนิดนึง สวัสดีค่ะใครชมบ้างเนี่ยไม่เห็นเลย ขยับไปอีกนิดนึงครับ เรามาย้ำที่ผมจริงนิดนึงนะคะ ว้าว สวยมากเลยจ้า สวยมากเลยสวัสดีค่ะน้องเจนสวัสดีจ้ากฎชกร น้องเจนมาเลยมาเลย เนี่ยค่ะพอเราม้วนลอนเสร็จแล้วเราก็จะได้ผมลอนสวยขนาดนี้ทีนี้เราจะรวบจะมัดจะเปียจะอะไรก็ได้หมดเลยจ้า เป็นยังไงบ้างวันนี้เจ็บหัวไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เบาๆเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราลองรวบดูแล้วลองรวบลองมัดดูแล้วเนาะไม่เจ็บเนาะ
ค่ะ
นะคะ โอเคจ้าเราก็ได้ผม ลอนสวยประมาณนี้สำหรับไปงานไปถ่ายรูปเช็คอินสวยๆแล้วนะคะ จ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการ ให้เราดูแลในเรื่องยืดผมทำสีต่อผมสักคิ้วก็ทักเข้ามาสอบถามคิวกันได้นะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแน่นๆหน่อยนะคะ เราก็พยายามจะดูคิวว่างให้น้องๆได้ให้เราดูแลกันนะคะเดี๋ยววันนี้ เราจะส่ง ลูกค้าคนสวยของเรากลับบ้านก่อนมาไกลเลยนะมาจากไหนนะ
เครือสหพัฒน์ค่ะ
โอ้ยมาจากเครือสหพัฒน์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งลูกค้าเรากลับบ้านกันก่อนเราเอาผมมาข้างหน้าดูสิคะ ดึงไปเลย จ้ะ เนี่ยจ้าพอเราม้วนลอนเสร็จแล้วลอนประมาณนี้โอเคไหม
ค่ะ
สวยเนาะ น่นเราก็ม้วนลอนหนูก็ไปจัดทรงของหนูได้เองง่ายๆสบายๆเลยหนีบได้เปลี่ยนสีได้ จ้า โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ